สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสองครับพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อที่ยี่สิบสี่ผมอ่านจนถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบเจ็ดครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้ามีการโต้เถียงกันในพวกสาวกว่าใครในพวกเขาที่นับว่าเป็นใหญ่พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่ากษัตริย์ของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายเหนือเขาทั้งหลายและผู้ที่มีอำนาจเหนือเขานั้นเรียกตัวเองว่าเจ้าบุญนายคุณแต่พวกท่านจะไม่เป็นอย่างนั้นในพวกท่านคนที่เป็นใหญ่ต้องเป็นเหมือนเด็กและคนที่เป็นนายต้องเป็นเหมือนผู้ปฏิบัติใครเป็นใหญ่กว่ากันผู้ที่นั่งรับประทานหรือผู้ปฏิบัติผู้ที่นั่งรับประทานไม่ใช่หรือแต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางพวกท่านเหมือนกับผู้ปฏิบัติพี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะใช้หัวข้อที่ว่าเจ้าบุญนายคุณเจ้าบุญนายคุณซึ่งเป็นสิ่งที่พระเยซูได้ทรงยกขึ้นมาแล้วได้บันทึกไว้ในพระธรรมตอนนี้ครับพี่น้องครับคำว่าเจ้าบุญนายคุณนั้นแปลว่าอะไรเราคงต้องมาดูฉบับภาษาอังกฤษนะครับฉบับภาษาอังกฤษนั้นใช้คำว่า Benefactor Benefactor แปลว่าเจ้านายหรือผู้อุปถัมภ์หรือผู้อุปการะหรือแปลว่าคนที่มีพระคุณครับพี่น้องครับ Benefactor หรือเจ้าบุญนายคุณก็คือคนที่ช่วยเหลือพี่น้องครับแต่ว่าคำสอนของพระเยซูตอนนี้สอนว่ากษัตริย์ของคนต่างชาตินั้นมาถึงแล้วก็มาใช้อำนาจใช้ authority ใช้การบังคับแล้วให้เกิดเป็นการอุปการะหรือความอุปถัมภ์หรือคนที่เป็นแบ็คอยู่ข้างหลังเป็นผู้สนับสนุนนี่ไม่ใช่ครับพระเยซูสอนว่าไม่ใช่แบบนี้แต่พระเยซูสอนว่าการที่จะเป็น Benefactor นั้นก็คือเป็นคนที่ทำความดีเป็นคนที่สนับสนุนในลักษณะของผู้รับใช้พี่น้องครับคำนี้จึงเป็นคำที่ลึกซึ้งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะมีอำนาจเหนือคนอื่นไม่ใช่การที่เราวางอำนาจไม่ใช่การที่เราสนับสนุนหรืออุปถัมภ์เพราะเหตุที่ว่าเราเองนั้นมีอำนาจเหนือคนอื่นไม่ใช่ครับแต่เราเองนั้นต้องเป็นผู้รับใช้ผู้รับใช้ตัวจริงครับเป็นผู้รับใช้ที่คอยปฏิบัติถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าบุญนายคุณซึ่งหมายถึงการที่เป็นผู้อุปถัมภ์ดูแลคนอื่นการที่จะเป็นผู้สนับสนุนคนอื่นการที่จะเป็นผู้นำประโยชน์มาถึงคนอื่นนั้นเราจะต้องใช้ลักษณะของผู้รับใช้หรือผู้ปฏิบัติครับพี่น้องครับเรามาดูกันครับว่าคำว่าผู้รับใช้ในพระคัมภีร์เดิมนั้นมีความหมายหมายถึงใครบ้างครับในคำพยากรณ์ของอิสยาห์คำว่าผู้รับใช้พระเจ้าถูกใช้สื่อความหมายแตกต่างกันอย่างน้อยสามความหมายด้วยกันนะครับใน ความหมายแรกก่อนครับคำว่าผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นถูกใช้ในความหมายถึงคนอิสราเอลชนชาติอิสราเอลทั้งประเทศเลยครับพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่แปดถึงข้อที่เก้าภายใต้หัวข้อจงดูผู้รับใช้ของเราพี่น้องครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อแปดถึงข้อเก้าแต่เจ้าอิสราเอลผู้รับใช้ของเรายาโคบผู้ซึ่งเราเลือกไว้ และพูดกับเจ้าว่าเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเราพี่น้องครับเห็นได้ชัดนะครับในความหมายแรกนี้อิสราเอลผู้รับใช้ของพระเจ้ายาโคบเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกไว้ให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าพี่น้องครับนั่นคือความหมายแรกครับหมายถึงประชาชนอิสราเอลทุกๆคนความหมายที่สองครับคำคำนี้ถูกใช้เพื่อสื่อถึงบรรดาลูกๆของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์เช่นเดียวกันครับห้าสิบสี่ข้อสิบเจ็ดพระธรรมอิสยาห์ห้าสิบสี่ข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวถึงความหมายที่สองซึ่งหมายถึงลูกของพระเจ้านะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์ในการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละพี่น้องครับผู้รับใช้ในความหมายนี้ซึ่งเป็นความหมายที่สองก็หมายถึงพระเจ้าพระเยโฮวาหรือพระยาเวห์ได้มองผู้รับใช้ของพระองค์เหมือนกับลูกครับในแง่กลับกันพระองค์ได้ทรงถือว่าลูกลูกของพระองค์บรรดาลูกของพระองค์นั้นเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ความหมายที่สามครับซึ่งเป็นความหมายสุดท้ายคำคำนี้ถูกใช้เพื่อเล็งถึงพระเมสสิยาหรือพระเยซูคริสต์อิสยาห์บทที่สี่สิบสองข้อหนึ่งครับดูสิผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชูผู้เลือกสรรของเราผู้ซึ่งใจเราปีติยินดีนั่นคือความหมายสุดท้ายพี่น้องครับสรุปเป็นสามความหมายความหมายแรกครับก็คือประชาชนอิสราเอลความหมายที่สองก็คือลูกของพระเจ้าและความหมายที่สามก็คือองค์พระเยซูคริสต์พระเมสสิยาพี่น้องครับพระเจ้านั้นได้ทรงเลือกอิสราเอลในพระคัมภีร์เดิมเป็นประชากรของพระเจ้าพระองค์ได้ทรงแยกเขาออกจากประชาชาติทั้งหลายเป็นผู้แทนของพระเจ้าในโลกนี้ เป็นแสงสว่างท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งหลายแต่พวกเขาทำให้สำเร็จหรือเปล่าครับไม่ใช่เลยพี่น้องครับเขาทำให้พระเจ้าผิดหวังในทุกๆเรื่อง พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเมสสิยาพระองค์ได้เสด็จมาตามพระสัญญาพี่น้องครับเราเห็นถึงแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ในการถวายตัว ในการรับใช้ที่สมบูรณ์แบบที่อิสราเอลทำไม่สำเร็จแต่พระเยซูทรงทำสำเร็จแล้ว พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีเลิศทุกอย่างเลยครับในอุดมคติในมาตรฐานของพระเจ้าและมาตรฐานของมนุษย์พระองค์อยู่เหนือมาตรฐานสิ่งเหล่านั้น พี่น้องครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เป็นบทที่กล่าวถึงพระเมสสิยาครับกล่าวถึงพระเยซูอิสยาห์ได้บรรยายภาพผู้รับใช้ในอุดมคติของพระเจ้ารวมทั้งคุณสมบัติต่างๆพี่น้องครับพระเยซูล้างเท้าสาวกเป็นแบบอย่าง ที่เป็นผู้รับใช้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าขณะที่พระเยซูกำลังจะล้างเท้าให้กับสาวกพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเพราะว่าเราวางแบบอย่างไว้แก่พวกท่านแล้วเพื่อให้ท่านทำเหมือนอย่างที่เราทำกับท่านด้วย บ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายไม่ได้พี่น้องครับนี่คือท่าทีของพระเยซูในการเป็นผู้รับใช้เป็นท่าทีที่เป็นแบบอย่างให้กับสาวกครับพี่น้องครับในพระคัมภีร์นั้นมีเพียงสองครั้งเท่านั้นเองที่พระคัมภีร์กล่าวถึงพระเยซูอย่างเฉพาะเจาะจงว่าพระเยซูคริสต์ทรงวางแบบอย่างไว้ให้กับเราอย่างแรกก็คือการรับใช้ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการทนทุกข์พี่น้องครับการรับใช้พระเยซูก็วางพระองค์เองเป็นตัวอย่างนี่ครับคือเจ้าบุญนายคุณที่แท้จริงครับในเวลาเดียวกันพระเยซูก็วางตัวอย่างเกี่ยวข้องกับการทนทุกข์นี่คือ Benefactor ในเช้าวันนี้พี่น้องครับพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นเจ้าบุญนายคุณของเราเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังสนับสนุนเราอุปถัมภ์เราในเวลาเดียวกันครับพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้ารับใช้มนุษย์และรวมถึงรับใช้พวกเราในทุกวันนี้เช่นเดียวกันนั่นคือแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ครับพระเยซูในฐานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่ทั่วทุกแห่งหนเป็นพระเจ้าผู้เป็นฤทธานุภาพสูงสุดพระองค์ได้ทรงสละพระองค์เองและเป็นเจ้าบุญนายคุณของเราเป็น Benefactor ของเราเป็น Benefactor แบบผู้ที่ปฏิบัติพี่น้องครับเราจะไม่ใช้อำนาจเราจะไม่วางอำนาจเหนือคนอื่นแต่ว่าเราจะต้องปฏิบัติคนอื่นยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ครับก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติเท่านั้นยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ต้องเป็นแบบอย่างเท่านั้นยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่พี่น้องครับยิ่งสูงยิ่งต้องปฏิบัติยิ่งสูงต้องยิ่งเตี้ยติดดินครับต้องเป็นคนรากหญ้าต้องเป็นคนปฏิบัติต้องเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านครับพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างของเราพระองค์อยู่สูงพระองค์ติดดินและพระองค์ทรงใช้ชีวิตกับเหล่าสาวกใช้ชีวิตกับคนเจ็บคนป่วยใช้ชีวิตกับคนที่ยากไร้ใช้ชีวิตกับคนที่ลำบากเหน็ดเหนื่อยใช้ชีวิตกับคนที่ผิดหวังสิ้นหวังและใช้ชีวิตกับทุกคนก็คือคนบาปอย่างเราอาเมน